หยิบเดินแล้วครับผม ฟังดูเสียงไม่ก็จะเป็นมิตรอะไรครับ โอ้ ทั้งลั่นด้วย เดี๋ยวก็คงจะตีลงมาอีก เก็บได้เก็บก่อนครับ อยู่ในป่ามันอยู่ไม่ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ ฝนตกหนักครับมาที่ครับผมแล้วก็มาติดอยู่ที่กระท่อมครับผมแล้วก็ว่าวันนี้จะมาหาปลาครับผมใช้มองหรือว่ากัดครับผมบ้านผมเรียกกัดดักกัดครับผม ภาษาใต้บ้านเราเรียกดักกัดนะครับผมก็ เอากัดมาหนึ่งหัวแล้วครับผมซึ่งผมตัดมาเป็น ผมมาแบ่งครับผมเป็น4หัวนะครับผมเป็นหัวสั้นๆนะครับผมประมาณ4 เมตร 3 เมตรนะครับผมแล้วก็จะมาดักทิ้งไว้ครับผม มันก็ ว่าฝนมันมืดๆมาอีกครับผมไม่รู้ว่า น้ำป่าจะมาหรือเปล่าครับแต่น้ำป่ามานี่ ต้องมารีบเก็บครับผมอันตรายครับแม้นกัดหายหมดครับผม ปลาก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะดักทิ้งไว้ครับผมเผื่อว่า มันจะได้ผลไหมครับผมเดี๋ยวมาดักกันครับผม น้ำเริ่มขุ่นๆหน่อยครับผมเมื่อตะกี้ที่ฝนตีลงมาครับตีหนักมากเลยครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ผม น่าจะเป็น2 เซนครึ่งนะครับ ผมก็ใส่กัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับดูครับผม น้ำขุ่นๆสวยๆครับแบบนี้ปลามองไม่เห็นแน่นอนครับผม <laughs> นี่ผมที่สำคัญนะครับผมเวลาดักกัดนะครับต้อง ดันเชือกนี้ให้ต่ำๆนะครับผมเพราะว่า เราดักในช่วงที่น้ำไหลนะครับ น้ำมันจะเตงยามาติดนะครับผมไอ้พวกใบไม้ติดใบไม้เนี่ยก็กัดมันจะไม่ถึงดินนะครับปลาเลยมันลอดด้านล่างได้ครับผม ต้องให้ตึงด้วยนะครับไม่งั้น เวลา ใบไม้มามันจะติดกัดครับผม เสร็จไปหนึ่งครับผมเดี๋ยว เหลืออีก3ครับ ปลาไว้ด้านบนครับผม ฝนเพิ่งจะหยุดตก มันเป็นวังแบบนี้ปลามันก็ต้องมาอยู่แล้วครับผม แล้วก็เราจะไปดัก ด้านบนนะครับปลามันจะวิ่งขึ้นบนครับเวลาน้ำมาแบบนี้ครับผม ปลามันจะขึ้นมาเที่ยวครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าครับ ยุงก็เยอะครับกัด นี่นะครับผม เดี๋ยวจะมาดักไว้ตรงนี้นะครับ จะมาขวางไว้ครับเวลาปลาวิ่งขึ้นมาวิ่งลงมาติดแน่นอนครับผม เรียบร้อยครับผมติดไป2อันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดักอีกข้างบน โน้นครับผมอีกสัก2ครับ ดักไว้ครับเดี๋ยวเราก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเราค่อยมาดูกันครับผมว่ามันจะมีตัวมาติดบ้างหรือเปล่าครับ ถ้ามีก็ดีครับผมถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะทำยังไง เลยวะ เจ็บหมด ติดไป3แล้วครับผมเดี๋ยวไปข้างบนอีก1ชุดครับผม ไปครับ อุ้ยมาเจอจุดนี้ครับผมถึงน้ำจะตื้นครับ แต่ว่ามันเยอะครับผมดูครับผม ลูกปลาเยอะมากครับผมดูวิ่งลงมาแล้วครับ ผมไปแล้วครับ โอ้ยหลายตัวครับผมวังนี้ น่าจะปลามาไอ้หมดก็เมื่อกี้กัด แต่ว่าเสียดายที่มัน เหลือมาแค่นี้ครับผมมีแค่ต้นเดียวครับผมไอ้สามต้นผมดักด้านล่างนะ ตะปะถือมาครับด้านบนครับผม น่าจะจวดๆกว่าด้านล่างครับ คือมันเยอะครับวังนี้ครับผม นี่ถ้าผมมีสอนมาครับผม ไม่จำเป็นต้องดำนะครับปลาแบบนี้ครับผม คือเราเฟกไอ้พวกเสกกิ่งไม้ออกครับผมแล้วก็ยิงเอาจากบนบกก็ได้ครับผมคือน้ำมันใสมากครับตัวครับผม โอ้เที่ยวเฟกอะไรแบบนี้ครับผมปลามันซ่อนแน่นอนครับผมอุ้ยปลากดครับผมผมมีปลากดด้วยครับ อุ้ยเมื่อตะกี้วิ่งออกมาจากใต้โขดหินนะครับผม โอ้ยปลาเยอะครับด้านบนนี้ครับผม คงจะต้องมายิงสักวันแล้วครับผม ไป บ้าอยู่อีก แยกหนึ่งตั้งนานครับผมแยกโน้นมีแต่ไอ้พวกปลาเสือโคร่งปลาอวดอะไรประมาณนี้ ไม่สามารถยิงมันได้ครับผมพอเราดำลงไปแป๊บเดียวมันก็วิ่งเข้าซอกหินหมดครับ จุดนี้สวยครับผมเดี๋ยววางจุดนี้แล้วกันครับผม วางขวางเลยครับผมไอ้ปลามันวิ่งไปวิ่งมาติดแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปไล่มันมาจากด้านตัวครับนี่ครับผม เป็น คล้ายๆกับลูกเก๋านะครับเป็นปลาอีม่อมนะครับ แล้วก็เป็นลูกกองครับ ติดเยอะหรือเปล่าครับดูกันครับผม สองตัวครับนี่ครับผม เป็น คล้ายๆกับลูกเก๋านะครับเป็นปลาอีม่อมนะครับ แล้วก็เป็นลูกกองครับ สองตัวจุดนั้นแล้วก็นี่เป็นลูกกองอีกครับผม ผมเดินขึ้นมาข้างบนครับผม แต่ผมนั้นดักกัดไว้ด้านล่างหมดแล้วครับผม คือข้างบนนี้มันเยอะมากเลยครับผมลูกปลา โอ้ยน่าจะได้ครับผมอุ้ยกระรอกด้วยครับผม เป็นต้นกล้วยครับผม มาจะมากินกล้วยครับ นู่นนะผมดูครับเดี๋ยวจะดูนะผมเดินลงไปวิ่งแล้วผม โอ้เต็มไปหมดเลยครับผม น่าเสียดายครับผมที่ผม วางกัดไว้ด้านล่างนะครับมันแห้งหมดครับผม นี่ครับผม ดูครับ นี่ไม่ใช่รอยเคยมาทำอะไรไว้นะครับผมคือ ที่วางเกยของกบเขานะครับผมกบเขา จะลงมาวางเกยครับผมบ้านผมครับเดี๋ยวจะกดให้ดูครับผม น่าจะวางไว้ประมาณ ไม่เกินอาทิตย์ครับผม ไม่เจอหรือเปล่าครับผม นี่ครับผม สังเกตครับผมที่ ดูดีครับผม มันจะมี คล้ายๆกับไอ เวลาเรากินน้ำแข็งครับผมมัน นี่เป็นเม็ดขาวๆนะครับผม นี่ครับ นี่ผมดูที่เล็บผมนะครับนี่คือไก่ของกบนะครับผม ก็จะวางไว้เยอะครับผม ชุดหนึ่งก็ประมาณผมว่าน่าจะ เกือบพันใบนะครับผม หรือพันฟองนะครับไม่รู้พันใบพันฟองอะไรกันนี่ครับปิดให้เขาครับผมก็จะได้ขยายพันธุ์ต่อครับ คือก็ปิดแบบนี้ก็กัน ไอ้พวกปลามากินครับผมถ้าไม่ปิดไว้ปลาก็คงจะกินหมดครับ ก็มีเยอะอยู่ครับผม ก็มาไกลพอสมควรแล้วครับผม เดินมาประมาณ20 นาทีน่าจะได้แล้วครับผมลงไปดูกัดกันดีกว่าครับผมเผื่อจะมีตัวติดบ้างนะครับ ขึ้นไปไกลเดี๋ยวขี้เกียจเดินกลับครับผมไกลครับผม โอ้ กลับมาถึงติด จะได้แล้วครับผม ถือว่าโอเคครับแบบนี้หลายตัวอยู่ครับ โอ้แซลมอนเราครับผมแซลมอนน้ำจืดครับ <laughs> โอ้ พอได้อยู่ครับผม จุดโน้นก็หลายตัวครับผม ดักครับผม เก็บไปปลด บนบกนะครับ ไปเฉยๆนะครับผม นี่นะครับผมดูครับ ถือว่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปปลดกันครับผม หนึ่งตัวครับผม สองปุ๊บ ก็ เขย่าครับผมเดี๋ยวก็จะลงร่วงลงมาเองครับผมเพราะว่า ตัวก็จะใหญ่กว่าตะกายนะครับผม ก่อนครับ สองตัวสี่ตัว 6 ตัว 7 ตัว 8 ตัว 9 ตัว 10 ตัว 11แล้วครับผม โอ้ยเยอะครับผมรอบนี้ครับ ได้หลายตัวอยู่ครับผม12แล้วครับ 12 ตัวแล้วครับผม ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะลองดักทิ้งไว้อีก จะมาดูอีกรอบครับผมว่ายังจะโอเคครับผม ถือว่าถ้ายังได้แบบนี้อยู่อีกสักรอบครับผมถือว่า โอเคครับ ไม่ผิดหวังครับวันนี้ ส่วนมากจะเป็นไอ้นี่ครับผมไอ้อีกองครับ3 4 5เนี่ยผมไอ้ลูกซิวนี่จะกินอร่อยครับผม กัดถึงจะสั้นนะครับผมแต่ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวปลดใบไม้ออกแล้วก็ จะไป วางไว้อีกรอบนะครับผมเผื่อว่ามันจะได้ เยอะอีกครับผมนี่ครับผม แต่เยอะครับผมนี่มันกัดสั้นเองครับผมแต่ว่า หมายแรกก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผมเดี๋ยวจะ ดักทิ้งไว้ครับผมน้ำตื้นๆเองครับผมแต่ว่ามันได้เยอะครับผมเกินคาดครับผมดักทิ้งไว้ จุดนี้แล้วกันครับผมนี่ครับผมมันซ่อนแต่ในนี้ครับผมบอกมามันก็วิ่งขึ้นมาแล้วก็มาซ่อนอย่างนี้ครับ ดัก เฉียงไว้เลยครับผม ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวก็น่าจะได้มาลดกันอีกครับผม มาหมายที่สองครับผมติดไม่เยอะครับผม ต่างจากด้านบนนู้นครับผมเมื่อกี้ด้านบนติดเยอะกว่านะครับผมเดี๋ยวเอามา แกะด้านบนครับ นี่ไม่กี่ตัวครับผมแต่ว่าก็ปลานะครับผม ไม่รู้จะได้สัก 7-8 ตัวหรือเปล่าครับ2 4 6 7 ตัวครับผมก็ได้อยู่ครับผม จุดนี้ไม่รู้ว่าจะมีเยอะหรือเปล่าครับผม เสียดายปลาดุกครับเมื่อตะกี้ตอนที่ผมขึ้นไปครับผมมันอยู่ที่ใต้โขนนั้น มันก็ตามมาไม่ได้ครับผมอย่างว่าครับผมลำบากครับผมปลามันอยู่ อู้จุดนี้ น่าเสียดายครับผมโอ้มีปลาจนด้วยครับผมหนึ่งตัวครับผมไอ้จน เกือบ10 ตัวครับผม ตรง ไปปลดด้านบนครับผม เก็บก่อนครับ ได้สักทีแกงนะครับผม ลงปลามากระเยาครับผมกระเยาคนดื่มครับผม <laughs> เดี๋ยวมันก็ด้วงลงไปครับ ปลดแบบง่ายๆครับเพราะอากาศมันตาเล็กครับ พี่น่าจะไม่ร่วงแล้ว จับไอ้พวกที่ร่วงก่อนครับผม2 3 4 5 7 8 9โอ้ย ได้13ตัวครับผม10ต้องมาดูนะครับผม เงียบกิ๊บเลยครับผมไม่มีขยับครับ น่าจะไม่มีปลาครับผม โอ้ย นี่ถ้าไม่ได้ จุดด้านบนนู้นครับผมน่าจะ กินเนี่ยโอ้ยมีตัวหนึ่งครับผม2แล้วครับผมโอ้นึกว่าจะไม่ได้ครับ มีไอ้จมอยู่ครับ ผลก็มาครับ ไม่รู้กี่ตัวครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ อุ๊บ ได้แซลมอนน้ำจืดมาอีกแล้ว <laughs> ให้3ตัวเองครับโอ้โห ตัวนี้ใหญ่ครับผม แซลมอนน้ำจืดนะครับ <laughs> ไอซิวนะครับผม ปลาซิวนะครับผมใช้ปลาซิวบางๆทุกที พร้อมกับเบาครับผมหรือว่าลูกกองนะครับ เนื้อมันจะมีรสชาติหวานมากครับผม โอ้ยได้ ผมว่ากัด3ต้นนะครับผม4ต้น <laughs> ไม่ใช่3 4ต้นก็ได้เป็นกิโลครับผม พอได้กินแล้วครับผม ถ้าคุณไม่ตกก็คงจะได้ ไปดักต่อครับผมแต่ผมว่าน่าจะไม่ได้ดักต่อแล้วครับผมมืดมากเลยครับ โอ้ยตกมาแล้วครับผมฟังเสียงอยู่ไกลๆครับผม ก็ขอลากันมาเพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็ คุ้มเกินคุ้มแล้วครับผมได้เป็นกิโลแล้วครับผม สุดยอดเลยครับผมลูกปลาครับผมปลาไปแกงคั่วครับผม ปลาไปทอดกรอบๆอร่อยเลยครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยเป็นกำลังใจกันมาตลอดครับผมขอบคุณครับผม